ฉันถามคุณทำไมคุณไม่เติมน้ำมันให้ฉันคะเปิดตรงไหนคะ
ผมต้องผมอยู่แค่ว่าเปิดฟ้าหักให้คุณไม่เป็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วฉันเปิดเป็นไหมคะ
เอา รถคุณอะมาถามผม
ฉันไม่เคยใช้ค่ะ
แล้วผมเคยใช้ไหมเคยถามผมบ้างไหม
แล้วคุณมาทำงานปั๊มคุณทำไม่ได้ยังไงคะ
ที่ปั๊มไม่ได้อบรม
ไปคุยกันที่โรงพักโอเคค่ะน้องค่ะแจ้งร้อยเวรมาตรงนี้เลยนะที่รอตรงนี้ค่ะ บริษัทส.เจริญรุ่งเรืองจำกัดค่ะ โอเคพี่รออยู่นี่นะให้ร้อยเวรมาเลยบอกว่าผู้กองฝ้ายค่ะ คุณต้องเจอกับฉันแล้วคุณต้องให้ปากคำฉัน คุณบอกคุณไม่เชื่อฉันคุณสองคนไป นี่แหละคือความจริงค่ะน้องชื่ออะไรคะใช่ไหมคะ ตอนแรกเสียงดีไม่ใช่เหรอคะ
เอ้าหนูไม่ได้เถียงพี่เลยนะ
น้องบอกว่าพี่เสียงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่หนูไม่ได้ว่าพี่เลย
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะไม่มีชื่ออะไรนะคะ คนนี้อายุงาน10 ปีใช่ไหมคะ
ทำไมครับเกี่ยวอะไร
บอกว่าเราออกไปเถียงกันว่าข้าเสือเนี่ยมันสีหนา
ฉันถามคุณว่าเปิดน้ำมันตรงไหนคะ
ก็บอกคุณไปแล้วไงว่ามันไม่ใช่รถผมผมไม่รู้
ฉันใช้ฮอนด้ามา10 ปีฉันเติมปั๊มคุณนะฉันจะคุยกับเจ้าของเธอเลย แต่ฉันไม่เคยมีปัญหาคุณเลย
ได้ คุยกับเถ้าแก่ผมเถ้าแก่ผมว่า
แต่ว่าทำไมเอารถมอเตอร์ไซค์หลังน้องมาเนี่ยทำไมคุณรีเจนไม่ได้คะ
เติมนะ นะ เติม
คุณบอกว่าคุณเติมไม่เป็นใช้ไม่เป็นแล้วคุณรู้ยังคะว่าฉันอยู่ตรงไหนคะ
หน้าที่การงานคุณอ่ะผมไม่รู้
คุณขอดูบัตรฉันไม่ใช่เหรอคะ
นี่เหรอแล้วหายไปเยอะ
คุณไปเจอกันที่บางเขนไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวคุณก็โดนเลือกไปค่ะ
ผมไม่มีความผิดอะไร
ก็สวยสวยเลยครับ
คุณดีแน่ฉันตั้งคุณแน่ อยู่ที่ปากกาฉันค่ะ คนนี้ด้วยนะ นี่ปากกาฉัน
ครับ ครับ
จำไว้ด้วยนะที่จะมา จำด้วย ตอนเธอบอกว่านี่ลุงตอนแรกพูดตรงนี้บอกว่าลุงไม่ใช่เหรอคะคุณลุงอะไรคุณคะ
ก็พูด
ทำอะไรคุณ
อ๋อไม่อยากจะคุยด้วย